ประวัติและผลงานของอาจารย์ภัณฑิภรณ์ วงษ์จันทร์เพ็ญ จากหนังสือศาสตร์แห่งโหร ขึ้นปีที่ 36 ปี พ.ศ. 2560 อาจารย์ภัณฑิภรณ์ วงษ์จันทร์เพ็ญได้ขึ้นปกศาสตร์แห่งโหร 9 โหราจารย์เมืองไทย อันประกอบไปด้วยหมอทรัพย์สวนภู บุษรินทร์ ปัทมาคม โสรจะนวลอยู่ พัฒนาพัฒนศิริ ฟองสนานจามรจันทร์ อาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ภัณฑิภรณ์ วงษ์จันทร์เพ็ญ หมอมีนตีสิบ อาจารย์สุถอดดวง ทั้งนี้ได้มีการเปิดตัวไพ่ยูเลคาในหนังสือศาสตร์แห่งโหรด้วย ของสำนักพิมพ์มติชน ประวัติและผลงานอาจารย์ภัณฑิภรณ์ วงษ์จันทร์เพ็ญ ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทย ร่วมกับอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษม นอกจากนี้ อาจารย์ภัณฑิภรณ์ วงษ์จันทร์เพ็ญ เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์บ้านแม่มด จัดทำหนังสือและอีบุ๊กโหราศาสตร์ และผลิตสื่อวิดีโอเพื่อการเรียนรู้โหราศาสตร์ เผยแพร่ผ่านช่องสื่อออนไลน์ YouTube ของสำนักพิมพ์บ้านแม่มด อาจารย์พิเศษวิชาโหราศาสตร์ ศูนย์การศึกษาทั่วไป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือโครงการ CUVIP ผู้สอนโหราศาสตร์สากล สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นักพยากรณ์ไฟนอลโฮโล สมาชิกหน่วยงานโหราศาสตร์ระดับโลกก็คือ NCGR Professional Astrologer Alliance จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปี พ.ศ. 2533 คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการทั่วไป ปี พ.ศ. 2537 และสาขาการตลาด ปี พ.ศ. 2539 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโทคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์การอาหาร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การศึกษาทางด้านโหราศาสตร์ ศึกษาโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์อินเดียกับอาจารย์จันทร์นภาบุญมี ปี พ.ศ. 2547 ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนกับอาจารย์เดชาไพรัชกุล ปี พ.ศ. 2548 ศึกษาโหราศาสตร์ยูเรเนียนคอร์สพื้นฐาน คอร์สฝึกพยากรณ์ คอร์สการปรับแก้ดวงชะตากำเนิด และคอร์สการพยากรณ์ด้วยความหมายประจำองศาสัญลักษณ์เซเบียน กับอาจารย์พุทธลักษณ์ ปี พ.ศ. 2550 ถึงปี พ.ศ.
2552 อบรมดาราโหราศาสตร์กับอาจารย์อารีสวัสดี นายกสมาคมดาราศาสตร์แห่งประเทศไทย ปีพ.ศ. 2551 และปีพ.ศ. 2554 ศึกษาโหราศาสตร์ภาคคำนวณกับอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 จนถึงปีพ.ศ. 2566 ศึกษาวิชาโหราศาสตร์สากลสู่ยูเรเนียนตามแนวทางอาจารย์จรัญ พิกุล และระบบจานสองชั้นกับอาจารย์วรเชษฐ์ ติยเกษม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน ในปีพ.ศ. 2567 งานเขียน งานพยากรณ์ และงานบรรยายทางด้านโหราศาสตร์ เรียบเรียงหนังสือโหราศาสตร์ยูเรเนียน รู้อนาคตด้วยดวงดาว ร่วมกับคุณปูโลกเบี้ยว ปีพ.ศ. 2548 พยากรณ์รายเดือนในนิตยสารผู้หญิงและสุขภาพ ชื่อ Health Channel และนิตยสารแม่และเด็ก พยากรณ์ในระบบ 1900 ร่วมกับบริษัทสามารถเทเลคอมจำกัด และวิทยากรบรรยายเรื่องสุขภาพดีตามวิถีแห่งดวงดาว ให้กับสโมสรโรตารี่เขตสัมพันธวงศ์ และเลือกงานตามราศีเกิด กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปีพ.ศ. 2559 วิทยากรบรรยายเรื่องงานวิจัย ดาวเด่น 5 ดวง และดาวที่สัมพันธ์ถึงไขปริศนาหาอาชีพได้ ปีพ.ศ. 2551 วิทยากรบรรยายเรื่องงานวิจัยดาวเด่น 5 ดวงภาคที่ 2 เคล็ดลับสู่ความสำเร็จด้านอาชีพ และเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จในการศึกษาโหราศาสตร์ยูเรเนียน ในช่วงปีพ.ศ. 2550 ถึงปีพ.ศ. 2554 และพยากรณ์สัญลักษณ์เซเบียนในนิตยสาร IC ในปีพ.ศ. 2553 จนถึงปัจจุบัน ประสบการณ์โหราศาสตร์ระดับโลก ร่วมประชุมโหราศาสตร์ยูเรเนียนโลกครั้งที่ 5 ที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 23-24 ตุลาคม พ.ศ. 2553 ร่วมประชุมโหราศาสตร์ยูเรเนียนครั้งที่ 6 ที่กรุงเทพ ประเทศไทย วันที่ 28-29 มกราคม ปีพ.ศ.
2555 ติดต่อผู้เขียน Facebook ภัณฑิภรณ์ วงษ์จันทร์เพ็ญ เพจสำนักพิมพ์บ้านแม่มด และเพจ Classical and Uranian Astrology Thailand ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงาน สวัสดีค่ะ
ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ